วันนี้จะพาน้องมาร์คมาปรับลุคแล้วก็ไปเล่นสเก็ตนะครับผม
โอ้โอ้โห Oh no oh no oh no ชิวๆไม่ชิวแล้วไม่ชิวแล้วโอ้ยดิฟเลยว้าวว้าวสบายสบาย ไอฮอกกี้ทีมชาติก็ต้องให้เขาแหละ อาจารย์น้องไม่ธรรมดาครับทุกคน
ครับ Hi Hi สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เราได้รับภารกิจมาจากทีมงานนะครับผม ต้องตามใจน้องรักของผมเองคือน้องมาร์คนะครับ หนึ่งวันถ้วนนะครับผม ซึ่งวันนี้นะผมจะไปฟิตเนสก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปรับน้องมาร์คนะครับ แล้วดูกันว่าผมจะพาน้องมาร์คไปที่ไหนนะครับ เราเจอกันทุกคน ก็วันนี้นะครับนอตกับมาร์คก็มาเจอกันแล้วครับเรียบร้อย
โย่สวัสดีครับ
Yo what's up วันนี้จะพาน้องมาร์คมาปรับลุคน้องมาร์คใส่ชุดอะไรมานะ แล้วก็มาทานข้าว แล้วก็ไปเล่นสเก็ตนะครับผม เป็นไงครับ
ง่วงแล้วเพิ่งตื่น
โอ
ไม่ค่อยมีแรง
้ งั้น
อ่ะเดี๋ยวเราไปไหนก่อน
เราพามาร์คไปปรับลุคก่อนดีกว่าครับผม เพราะวันนี้มาร์คแต่งตัวมา
อะไรอะไร มีปัญหาอะไรกับการแต่งตัวผม
อืม not trendy นะครับผม
โอ้โห เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด
ก็เดี๋ยวจะพามาร์คไปปรับลุคก่อนนะครับ
เจ็บ
แล้วเจอกันครับผม งั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นสไตลิสต์ของน้องมาร์คแทนนะครับผม
ดีไหมเนี่ย ดีไหมเนี่ย ดีไหมเนี่ย
ดีสิ
คือผมไม่ชอบแบบใส่อะไรที่มันดูดีแต่ผมไม่ชอบใส่อะไรที่มันร้อนอย่างผมก็เลยมันก็เลยยาก
อ่างั้นเราพามาร์คไปดูกันก่อนนะครับผม นี่
นี่
ไหน
เจียวไหมเจียวไหม
I'm Harry Potter <laughs> ครับไปกันต่อครับก็ของอย่างแรกที่ผมหยิบให้มานะครับ
พอจะ
ก็คือกางเกงตัวนี้นะครับผม ซึ่งมันสวยมากเลยครับผมก็เดี๋ยวจะให้มาร์คลองนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ไป
ไปเชิญครับ เป็นกางเกงนะฮะ นี
บางครับเออบางชอบกางเกงได้ละ
่ ชอบไหม นี่
คิดก่อน
น้องมาร์คได้ของแล้วนะครับ ได้กางเกงไปตัวเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวพาน้องมาร์คไป
จ่ายเงิน
จ่ายเงินนะฮะก็
ทรมานสุด process นี้
เดี๋ยวเราจะไปดูร้านอื่นกันด้วยนะครับผมจ่ายตังค์ครับผม
เจ็บจี๊ด
Let's go let's go let's go ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
Let's go
ก็อยากกินอะไรครับ อยากกินอะไรครับ
กินอะไรที่มีเนื้อ
นี่มีเนื้อวัวนะฮะ
เนื้อวัว
งั้นเดี๋ยวผมพาไปร้านนี้ไงครับ
คือผมอ่ะไม่เคยแทบจะไม่เดินสยามเลย ผมไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ที่ไหนพาผมไปไหน
พาไปร้านข้าวครับ
ร้านข้าวโอ้โห ช่วยมาก ช่วยมาก เฮ้ยแต่วันนี้ผมตื่นเต้นนะ อยากเรียนรู้จากปรมาจารย์
ครับผม
professional
ก็ถึงร้านแล้วนะครับผม
ร้านนี้เหรอ
ร้านนี้เลยครับ นี่นะฮะก็ถึงแล้วนะครับผม เมื่อกี้น้องมาร์คสั่งเป็น
ไอ้นี่น้ำดื่มหรือโชยุ
ไม่ใช่ มันคือชา
เออมัน มันดำอ่ะ
นี่ฮะ เมื่อกี้มาร์คสั่งเป็นตัวนี้ไปนะฮะ นี่น้องมาร์คนี่มี taste นะครับ กินข้าวนี้ ถึงผมจะไม่ใช่คนกินเนื้อนะครับ แต่ว่าแบบไหนๆวันนี้ก็มากับมาร์คแล้วก็
มาเลี้ยงน้องไงมาเลี้ยงน้อง
ไหนๆวันนี้ก็มากินกับมาร์คแล้วก็ผมจะยอมกินเนื้อให้มาร์คนะครับ วันหนึ่ง
เปลี่ยนกันไม่ต้องกินเนื้อแต่เลี้ยงผมแทน
ไม่ได้พี่สั่งไปแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูตอนอาหารมานะครับผม ครับทุกคนก็ตอนนี้ข้าวมามาแล้วนะครับผม แล้วดูของฉันสิ ดูของผมสิครับ อืม นี่ ผมไม่ได้กินเนื้อมานานแล้วนะครับผมก็ อาจจะต้องไหว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าปกติผมไม่ใช่คนกินเนื้อนะฮะ จะมากินกันดีกว่านะครับผม เนื้อนะฮะ อืม นี่
พี่กินเร็วจังวะ
มาร์ค
กินเร็ว
มาร์คเล่นโทรศัพท์ไหม
พี่อะตัวดี เร็วกว่าผมอีก
เดี๋ยวฝากเอ่อรีวิวข้าวหน่อยครับ อ่ายคือโซดาป๊อปไม่ได้
ทำไมทำไมทำไมถึงเลือกร้านนี้
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยร้านเนี้ยเป็นร้านโปรดของผมครับ ตอนที่ผมยังกินเนื้ออยู่ได้ หลังจากที่ผมไม่ได้กินเนื้อมาสัก ปีเกือบปีครับ ก็ไม่ได้กินร้านนี้อีกเลย จนผมไปญี่ปุ่น ผมก็ต้องแบบ กินเพราะว่าที่นั่นอ่ะ มันหนาวแล้วมันไม่มีหมูขายครับ ก็เลยต้องไปกินเนื้อแทนครับ นั่นก็เป็นประสบการณ์ กินเนื้อครั้งแรกในปีนี้ครับ และนี่ก็เป็นครั้งสองที่กินเนื้อครับในปีนี้ ก็มาร์กก็ อยากกินเนื้ออยู่แล้ว ผมก็เลยพามาร์กมาร้านนี้ครับ เพราะว่า มาร์ก
ชอบกินเนื้อครับ
อื
ทำไม story พี่มันดูลึกซึ้งยาวเหลือเกินประวัติศาสตร์การกินเนื้อของนอน
ม มาร์ก ก็เลยอยากพามาร์กมากินครับผมก็อร่อยไหมครับผม
อร่อยครับ
อืมครับ
คือนานๆทีผมจะได้กินอะไรอย่างนี้นะคน
พี่เห็นว่ามาร์กอะ เพิ่งไปญี่ปุ่นกลับมา
อ๋อ
เป็นยังไง ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
ชอบ ไปล่าสุดธันวาไปสโนว์บอร์ดมาชอบมาก
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ฮอกไกโด ผมมาไปผมเล่นสโนว์บอร์ดกี่วันสี่ห้าวันเลยอะสี่ห้าวันติดไม่ทำอะไรเลย
ส่วนผมก็ไปญี่ปุ่นมาครับ ก็ไปดิสนีย์แลนด์ไปกับ เพื่อนๆ เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็ประมาณ สามสิบ กว่าคนได้ครับผม นี่
Is it
ชอบเครื่องเล่นไหนที่สุด
ผมหมอ
ต้องเล่นอันนี้มาร์ค
อันไหน
Tower of Terror
เล่นแล้ว
สนุกมาก
จริง
มันแบบมัน
เฮ้ยแต่ extreme มันอะไรนะอีกทีอีกทีดิ
มัน มันมันมันคือยังไงอ่ะมันแบบ
มันมันลอยตัวลอยตัวลอย
เออมันตัวลอยเออ
มันเรียกว่าตัวลอย
อืม ครับก็เดี๋ยว
ไปต่อ
เราจะคิดตังค์แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ข้าม step นี้ได้ไหมคิดตังค์อ่ะข้ามได้ไหมขอร้องเถอะ
<laughs> ครับก็เดี๋ยวเราจะคิดตังค์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไป
ไม่ไหวแล้ว
ดูเสื้อผ้ากันต่อนะครับหลังจากนั้นแล้วเราพวกเราก็จะไป ลานฮอกกี้นะครับผมพามาร์คไปเล่นสเก็ตนั่นแหละครับ นี่
ครับทุกคนพวกเราอยู่ร้านฟรีกนะครับ แล้วพี่น็อตเสนอตัวนี้มา
จะให้มาร์คลองตัวนี้ ไป
ลองก็ได้ไม่เคยลองเลยนะแบบเนี้ย
ลองดู ไม่มาร์คที่พูดจริงคือมาร์คต้องแบบเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวตัวเองบ้างเว้ยคือแบบมาร์คใส่มาแบบเดิมๆอะไรเงี้ยมันแบบ
เอออันนี้ก็เฟี้ยวดิ
คนเบื่อไงเดี๋ยวเลือกให้เดี๋ยวเลือกให้ ที่พูดจริงมาร์คมาร์คต้องเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวมาร์คบ้างมาร์คใส่เดิมๆมาทุกคนรู้ไหมทุกครั้งที่มาร์คประเมินอะมาร์คใส่เหมือนเดิมทุกรอบ
ไม่รอบก่อนมีแจ็คเก็ตใหม่
แจ็คเก็ตใหม่ของใคร
ของทีมงาน
นะ เสื้อที่เสื้อช้าง
ได้ผมชอบนะอยู่บ้านใส่ตลอดเลย
คือพี่ยังอยากได้เองแหละแป๊บนึงนะ
อะไรอะ หมวกเหรอ
ใช่คือพี่ยังอยากได้เองเลยแป๊บนึงนะ
เอาดิเอาดิเออโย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 
ก็ตอนนี้นะจะเป็น section ของผมนะครับที่แบบจะซื้อละ
เอ้ย แต่ผมอะถ้าเอาจริงนะผมเป็นคนใส่หมวกไม่เคยรอดเลยเฟี้ยวอะ
แต่งตัวเข้ากับวันนี้ไงวันนี้ใส่แบบสีน้ำเงินแล้วก็เสื้อขาวแล้วก็นี่ไง น้ำเงินกับขาว
พี่เชื่อปะทั้งบ้านผมอะผมใส่รองเท้าผมมีอยู่สองคู่อะคู่นี้กับรองเท้าแตะ สรุปเอาไหม โอ้ ไหนดูสิ <laughs> พี่กดหัวมันลงดิ เฮ้ยนี่มันรายการพี่ตามใจน้องไม่ดิพี่เลี้ยงน้องพี่เลี้ยงน้องพี่เลี้ยงน้อง ผมอยากไปเล่นไอซ์สเก็ตละเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อาจจะหาเสื้ออีกสักตัวก่อน พี่น้องเดี๋ยวเสื้ออีกสักตัวปะลองดูร้านเสื้อกัน
ก็เดี๋ยวให้มาร์คลองนะครับมันเป็นเสื้อ base ของร้านนี้นะครับคือแบบ
อันไหน
มาร์คควรจะมีนะครับ
อันไหนได้จัดไป
ห้องลองอยู่นู่น
พี่น้องฝาก
อยากให้น้องมาร์คเนี่ยลองเปิดใจในการใส่อะไรใหม่ๆบ้างก็คือ จริงๆก็เหมือน vlog แรกที่น้องคานพูดแหละครับ เสื้อผ้าไม่มีเพศครับผม
คนเราใส่อะไรก็ได้มันก็ได้หมด ของผู้หญิงของผู้ชายมันไม่ค่อยเกี่ยวครับ
ทุกคนอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยครับนี่ มาร์คชอบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมพามาร์คกลับไปดูร้านเดิมก่อนนะครับ ติดใจร้านเดิมครับผมไป
ไป
let's go let's go let's go ผมอาจจะไม่ได้แต่งตัวเก่งมากนะครับ แต่ว่าก็มี confidence ในการแต่งตัวออกไปข้างนอกนะฮะ
บอกไปเลยถึงผมจะแต่งตัวไม่เก่งแต่ผมหล่อเสมอนะครับ
ไม่อะไม่หล่อครับ
อ้าวจบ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  ผมคงต้องลองแล้วสินะ
แล้ว มันเท่มาก เฮ้ย อะไรเปลี่ยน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 อะไรพี่สงสาร
ชอบสุดละ
ครับก็เดี๋ยววันนี้พี่จ่ายให้
ป่านอนป่านอน
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันนะครับ วันนี้ซื้อให้น้องตัวหนึ่งครับ เพราะว่าน้องจะได้มีเสื้อผ้าเป็นสไตล์ใหม่ให้น้องใส่บ้าง
happy เลย happy มาก
แล้วเดี๋ยวให้มาร์คเปลี่ยนชุดทุกอย่างแล้วใส่กางเกงสีขาวที่เราไปซื้อมาตอนเช้านะ
ไปอัดเต้นเหรอ
ไม่อยากเต้นกัน ไปเดี๋ยวเราไปซื้อชาแล้วเดี๋ยวเราพามาร์คไป เล่นสเก็ตแล้วครับ
ลุยครับลุยครับ วันนี้ที่ผ่านมาพี่น็อตก็ได้พาผมซื้อซื้ออะไรก่อนอ๋อใช่ซื้อกางเกง แล้วหลังจากนั้นก็กินข้าวกินข้าวก็กินเนื้อ <laughs> มาดึงกระเป๋าผมอีกอ๋อหาแว่นกันแดดให้ อ้าว จบกันหยิบมาใส่เอง จบกัน ไหนนะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปไอซ์สเก็ตนะครับ นี่นะ
โย่ตอนนี้เราสองคนก็ขึ้นรถกันแล้วนะครับ
โย่
แล้วก็กำลัง
ไปสเก็ต
ใช่
เย้
ที่ Central World นะครับผม
เวอร์ อยากเล่นแล้วเดี๋ยวให้พี่น้องสอนเบรกกับถอยหลัง วันนี้ต้องได้นะวันนี้ต้องได้ผมอะเล่นสเก็ตพอได้อยู่ไป
ได้
ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพอได้อยู่แต่เบรกไม่เป็นครับแล้วก็ถอยหลังไม่เป็น ก็จะให้อาจารย์นอตสอน
อาจารย์น้องยังเบรกไม่เป็นเลยครับรอเล่น
อะไร
ครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับ
อ่าครับผมก็ถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว นี่พี่น้องหยิบรองเท้ามาเรียบร้อย
Yes sir
ผมอยากใส่แต่รองเท้าไซส์มันไม่เหมือนกันเสียดาย เดี๋ยวว่าจะได้ เป็น
U E R U E R E A U E R E O U E R
ตอนนี้เหมือนคนค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่าแน่นแล้ว อ๋อต้องอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
เจ็บปะ
ไม่แต่เลือดแต่เลือดไม่น่าเดินแล้ว thank you พี่ชาย โอ้โห คือตอนนี้ผมไปช้ามากพี่น้องนี่ชิลเลย อ้าวหายแล้วหายไปไหนแล้ว ดูนะดูนะดูนะ โอ้โห อันนี้ก็เกินอันนี้เกินไปผมเบรกได้แค่เนี้ยโอ้สด
มามาทำนี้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 เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนนะฮะต้องสอนน้องนะ
ทำไงทำไง
กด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 ลงไป
กดฝั่งไหนน้ำหนักอยู่ไหน
นั่งอยู่ตรงกลางขา ปืด
แล้วสมมติถ้าเบรกงั้นก็คือไงหันแล้วบิดเหรอ อ่ะ <laughs> เอากล้องมาจะให้คนดูดูว่าพี่ทำพิ้วขนาดไหนอ่ะดูดิ อ่ะมา
อ่ะมาถึงตามมากันนะ เกือบได้นะแต่ล้มอ่ะ
ยัง
หนึ่งความฝันเรารักกันมันก็เท่านั้น
โอ้โห
หนึ่งชีวิ
อันนี้ก็ชิลเกิน
ต ไม่คิดไร แค่เธอยิ้มได้
เดี๋ยวลองเบรกตรงไหน
ก็เป็นคนตลกแต่ก็ไม่ตลอดแต่ถ้าเธออยากเข้ามา
เฮ้ยก็ได้ดิ
ไอ้ข้างหลังอะได้แต่เบรกข้างหน้าไม่ได้
อันนี้โอเคแล้วถ้าถ้าเบรกเงี้ยได้อะคือแบบเป็นธรรมดาง่ายเลย
อ๋อเหรอ
กำลังจะเสียวที่กำลังจะเกิด
อันนี้นี่อวดรอบนึงได้ประมาณนี้
เธอคือ my baby พันดีของใจ หนึ่งถ้อยคำหวานๆจาก
เฮ้ย
แต่อยากเบรกข้างหน้า
ก็ได้ดิ
อ้าว เฮ้ยถ้าเบรกข้างหน้าไม่ได้สอนถอยหลังดีกว่าแต่เอาเบรกข้างหน้าก่อน อ้าวไปแล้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 ว โอ้อหย่างวะ เบรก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 เพื่อกางเกงโอ้โห เอามาเดี๋ยวลองเบรกที คือผมพลาดตรงไหนผมอยากรู้ น้ำหนักเหรอไปไปเลยโอ้โหวนนี่ เดี๋ยวก็ชนเด็กเดี๋ยวชนเด็ก ดูนะแกล้งผม นานก็นานมากกว่าพี่จะไอซ์สเก็ตได้
ไม่นานนะ
ไม่ได้หรอ
ไม่ใช่คนที่มันนะแต่ว่ามั่นใจ ถ้าว่าใจให้ทำตามก็ต้องตามไปแต่มันโคตรยากเธอหากจะชอบใครโอ้ ก็แค่คุยอยู่หลายคน not your player หาสักคนที่พอดี
มาร์คที่ลงเยอะเกินมาแค่สไลด์กับพื้นน้ำแข็ง
โอเคสไลด์กับพื้นน้ำแข็งสไลด์กับพื้นน้ำแข็ง
ก็ได้นะทุกคน
ถอยหลังยังไง
มันเหมือนสเก็ตไปข้างหน้าแต่ว่าแค่ใช้ไซเอ
อ๋อเหมือนท่านั้นน่ะนะ
เออ
อ่ะซื้อ
มาร์คมาร์ค
ซื้อซื้อ
บิดเอวใช้เบ็ดใช้ อย่างเงี้ยได้แต่ละแต่ถ้ามาร์กอะยื่นขาออกไปอะ
อ่ะทุกคน เหมือนตอนนี้ เบรกจะมีแววกว่าถอยหลัง ผมไม่เข้าใจหลักการ ดูดูดูเบรกเบรกเบรก
เดี๋ยวเราจะพามาร์คไปวิ่งดีกว่าครับผม
ไป
ผมว่าวันนี้เรียนถอยหลังไม่รอ
ไม่รอดจริง
ด
โอ้โห โอ้โห
บอกให้เธอ show me how you like it เธอก็ทำท่าทางเหมือนกับ rabbit ก็จะมองตา
อ่า
call me baby just to make sure
มีปลาโลมา ไม่ใช่ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ
แมวน้ำ
มีแมวน้ำ เออ ไม่ใช่ปลาโลมา ไป ลุย Oh no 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 oh no
รถติดรถติด
เฮ้ย อย่างนี้ไหวชิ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 วเนาะ ชิวชิวไม่ชิวละไม่ชิวละไม่ชิวละโอ๊ยดิฟเลยว้าวว้าวอ๋อ ตอนนี้การจราจรติดขัดนะครับ โอ้ no อ่ารอบนี้ชิวอยู่ รอบนี้ชิว โอเค ไม่ชิว ไม่ชิว ไม่ชิว
เป็นไรมาร์ค
สบายสบาย
หรอ
สบาย สบาย สบายสบายกางเกงผมไปหมดแล้ว
ครับ
อายคนข้างหลังอะตูดเปียกเลย พี่เข็นเร็วๆได้ไงวะหยุดเบรกดิพี่ผมจะชนเด็ก Come on Come on เฮ้ยพี่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยดู
หยุดขยับดิ หยุดขยับ
ให้ไปไหน
ก็พี่หยุดขยับดิ
ไปไหนมา
พี่หยุดขยับดิไม่แล้วผมจะคุมยังไงอะใครมันจะคุมได้อะไอฮอกกี้ทีมชาติก็ต้องให้เขาแหละ ทีมชาติฮอกกี้
จริงเปล่าจริงเปล่าเรามาวิ่งแข่งกันไหมเดี๋ยวพี่วิ่งถอยหลังให้
ได้หนึ่งสองสามเอ้ยชนะอยู่เอ้ยชนะอยู่โอ้เฮ้ยเฮ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
วันนี้พี่เลี้ยงน้องนะครับผมก็รับน้องครับรับน้องเลยครับ
รู้สึก พี่แกล้งน้องครับ
น้องมา
ชอบแกล้งจำได้ไหมในบล็อกที่บอกว่า introvert อะ
introvert จริงๆ
โอ้โห
ไม่แค่อยู่กับคนที่สนิทไง
หรอหรอ
เออ
มองยังไงก็ไม่ introvert นะพี่
introvert สิ
ผมว่านะ skill การเล่นไอซ์สเก็ตอะมันอยู่ที่รองเท้าเนาะ
เห็นได้พี่เปลี่ยนรองเท้าไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวสรุปพี่เล่นได้นี่อย่ามาร์กเลยนะ
เดี๋ยว วิธีเดียวที่ผมจะชนะนะคือผมมีรองเท้าไอซ์สเก็ตแล้วพี่เท้าเปล่า
พี่ก็วิ่งชนะเร็วกว่ามาร์กอยู่ดี
ไม่มันก็ต้องลานใหญ่กว่านี้ไง
ก็วันนี้นะครับก็เป็นไง สนุกไหม
สนุกครับ ก็อันแรกนะครับ พี่นอตให้ไปซื้อกางเกงแบบ new look new look และ
มาต้องเปลี่ยนสสไตล์การแต่งตัวบ้างไง
แล้วหลังจากนั้นก็กินข้าวผมบอกอยากกินเนื้อเขาก็ตามใจนะ
อืมร้านอะไรร้านอะไรร้านอะไร
อร่อยด้วย เกียวคัตสึ
กิวคัตสึ
เกียวคัตสึหลังจากนั้นก็ซื้อเสื้อแล้วอันนี้ดีใจสุดเลยเพราะป่านอตเลี้ยง
เออ ใช่
ใช่ไหมป่านอต
อืม แล้วก็มาพาไปกินชานมไหม
อ๋อเออใช่ชานมเขาก็เลี้ยง
เออ
เฮ้ยวันนี้คนดี
สเก็ตนี่ฉันก็เลี้ยงนะครับ
คนดีมาก ป่านอตครับสาธุ
อยากให้มีอีกไหมครับ
อยากให้มีครับเฮ้ยสเก็ตดูอีกทีมาผมขออวดหน่อย ดูนะ
นี่นี่นี่ถอยหลังได้แล้ว นี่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  นี่ นี่ <laughs> นี่เบรกได้ด้วยวันนี้ไอ้ก็
อาจารย์น้องไม่ธรรมดาครับทุกคน
ครับ
ไม่ธรรมดา
ชอบไหมครับ
ฮะ
ชอบไหมครับ อยากให้มีอีกไหมครับ
อยากให้มีอีกครับ
ก็ถ้า fit check วันนี้ outfit พี่น็อตเป็นคนจัดสรรให้นะครับผมก็
รอชมได้ผ่าน TikTok นะครับ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวมาร์คจะมา fit check ให้ดูนะครับ
ใช่
แล้วเจอกัน vlog ต่อไปจะเป็นอะไร
เจอกัน
ก็รอติดตามนะครับผม
รอบหน้าเดี๋ยวผมพาเขาไป wakeboard
เฮ้ย
เขาจะได้ล้มบ้าง
เอา
วันนี้เห็นแกล้งผมเยอะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวแกล้งนะ
ก็แล้วเจอกันวันที่น้องเลี้ยงพี่นะครับผม
แน่นอนครับ
แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย